หากท่านต้องการรถครอบครัว รถ SUV ในราคาเบาๆ ไม่เกิน สามแสน บาท แนะนำคันนี้เลยครับ Isuzu Mu เซเว่น สามพัน Primo Platinum ปี สองพันเก้า คันนี้เป็น Mu เซเว่น เกียร์ออโต้ใส่หน้า Choiz นะฮะ รถไม่ได้เป็นไรใส่แค่สเกิร์ตอย่างเดียวเพื่อเพิ่มความสวยดูมีภูมิฐานแล้วก็ทำให้รถปีใหม่ขึ้นนะฮะ เดิมๆ รถคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เป็นสภาพภายนอกเดิมๆเลย ถือว่ารถคันนี้ก็สวยพอควร สภาพพร้อมใช้ หากท่านใดต้องการไปใช้งานลองดูคันนี้ก่อนเลย ผมแนะนำไม่ผิดหวังนะครับ สัญลักษณ์ Mu เซเว่น Primo เป็นขับสองนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี โลโก้แพลตินัมยังอยู่ครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในก่อนเลยว่าภายในเป็นยังไงบ้าง ส่วนภายนอกสวยกริบ มาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในสีครีม เบาะสภาพสวยๆเลย ไม่มีฉีกขาดนะครับ เท้าแขนไม่มีฉีกขาดเลย พรมเดิม Mu เซเว่น มีครบทุกชิ้น พวงมาลัยไม่มีขาดนะครับ สวยๆเลยพวงมาลัย จอเป็นจอเดิม Kenwood คันนี้มีกล้องมองหลังนะฮะ กล้องถอยหลัง นี่ไมล์เดิม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โล ไฟหน้า ไฟตัดหมอกใช้ได้ครบทุกดวงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลย อืม เบาะแถวสอง สภาพสวยกิ๊บ ไม่มีฉีกขาดเลยนะฮะ อืม พรมเดิมอยู่ครบ มีจอทีวีด้านบน แอร์ลาวนะฮะ อยู่เซเว่นเป็นแอร์ลาวทุกตัว เบาะตอนสาม โอ้โห สวยทุกตัว เบาะสภาพไม่มีฉีกขาดเลย แผงประตู ให้ดูแผงประตูก่อน นี่ซื้อไปไม่มีผิดหวังนะครับ คันนี้ภายในสะอาดมาก เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องดีกว่าว่ารถคันนี้เสียงเครื่องเป็นยังไงนะฮะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกติดครบนะครับ คันนี้ อ่า ให้ดูเป็นอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง สามพัน ซีซี วี เจ็ด Turbo i-Tech คันนี้ไม่เคยมีการ remap ไม่เคยมีการเปลี่ยนค่าของกล่อง อี ซี ยู เป็นรถสภาพเดิมๆมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทดูเลยว่าสตาร์ทเป็นยังไง อ่ะ ลองสตาร์ทดูเลยครับ ไม่มีไอนะครับ นี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมาหมาดๆเลย เสียงเครื่องโอเคนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดู อ่าเบิ้ล เสียงเครื่องยังดีอยู่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับสอง สามารถใช้งานในเมืองไปรับส่งลูก หรือไปรับส่งเด็กๆในโรงเรียนไปเที่ยวชายหาดไปเที่ยวเขา โอ้ย สบายสบาย book service มีอยู่ครบ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ยังเหลืออยู่ทุนอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น เกินราคารถเลย อันนี้คือ special ที่ลืมบอก คันนี้ขอเปิดราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากเครดิตดีไฟแนนซ์ได้ประมาณ สามแสน บวกลบนิดๆ ย้ำเครดิตดีนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง สี่สิบสอง กะลาด วันนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับ มีรถสวยๆ ทางเราก็จะมาถ่ายคลิปให้ท่านได้รับชมกัน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ